เลยนะครับกับเรียนออนไลน์บาย Kru_ต่ายคลิปนี้นะครับ Kru_ต่ายจะมาเฉลยแบบฝึกหัด เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เล่มสองนะครับในเรื่องรูปสี่เหลี่ยม นะครับ เช่นเคยนะครับฝากกดติดตามนะครับช่อง Kru_ต่าย ติวเตอร์ให้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับที่จะมา อัพ คลิป นะครับในครั้งหน้าด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ แบบฝึกหัด เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แสดงวิธีหาคำตอบนะครับข้อที่หนึ่ง อุ๋ยเย็บผ้าลูกไม้ติดรอบผ้าเช็ดมือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนหนึ่ง ใช้ผ้าลูกไม้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ผ้า เช็ดมือผืนนี้ ยาวด้านละเท่าใด นะครับอุ๋ยเย็บผ้า ลูกไม้ติดรอบผ้าเช็ดมือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย้ำนะครับว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเด็กๆเรียนมาแล้วจะต้องมีความยาวของด้านทั้งสี่ด้านเท่ากันนะครับ เพราะนั้นวิธีคิดง่ายๆนะครับในการหา ในการหาความยาวของผ้านะครับในเมื่อความยาวทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ เขาให้ ปริมาณมาแล้วว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเพราะนั้น เราก็จะอาศัยการหารนะครับทุกด้านยาวเท่ากันเราก็มาหาร วิธีทำอุ๋ยเย็บผ้าลูกไม้ติดรอบผ้าเช็ดมือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้ผ้าลูกไม้หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเซนติเมตร บรรทัดที่สองก็จะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวเท่ากัน สี่ด้าน นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทั้งสี่ด้านจะมีความยาวเท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับแต่ละด้านมีความยาวเท่าไหร่เราก็เอาความยาวของผ้าลูกไม้ที่ใช้ทั้งหมดคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร มาหารด้วยสี่นะครับซึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหารสี่เท่ากับ สี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร ดังนั้นผ้าเช็ดมือผืนนี้ยาวด้านละ สี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับข้อที่หนึ่งตอบ สี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร เพราะเขาถามหาความยาวแต่ละด้านนะครับ ข้อที่สองสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับคำว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเด็กๆเคยเรียนมาแล้วจะมีอยู่สองชนิดคือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ด้านทุกด้านยาวเท่ากันและสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีด้าน ยาวยาวกว่าด้านกว้างนะครับรูปนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นผืนผ้าหรือเป็นจัตุรัสแต่เขาให้ ความกว้างมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ความยาวมา หนึ่งจุดสองห้า ความกว้างกับความยาวไม่เท่ากันนะครับ แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีรั้ว รอบ ล้อมรอบ ยกเว้นส่วนที่เป็นประตูซึ่งกว้าง สามจุดห้า เมตร รั้วล้อมสวนสาธารณะนี้ยาวเท่าไหร่ นะครับ มุม สี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลเมตร นะครับ ยาว หนึ่งจุดสองห้า กิโลเมตร มีรั้วล้อมรอบยกเว้นส่วนที่เป็นประตู ซึ่งกว้าง สามจุดห้า เมตร รั้วล้อม รอบอ่ารั้วรอบสวนสาธารณะนี้ยาวเท่าไหร่นะครับเราก็หาความยาวรอบรูปนะครับก็จะมี ศูนย์จุดเจ็ดห้า อยู่ สองด้านมี หนึ่งจุดสองห้า อยู่สองด้านแต่ตัวนี้มีหน่วยเป็นกิโลเมตรตัวนี้มีหน่วยเป็นเมตรนะครับเพราะนั้นวิธีคิดก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนจากหน่วยกิโลเมตร ให้เป็นเมตร หรือเปลี่ยนจากหน่วยเมตรให้เป็นกิโลเมตรนะครับก็แล้วแต่นะครับซึ่งถ้าเปลี่ยนจาก สามจุดห้า เมตรให้เป็นกิโลเมตรก็จะได้ ศูนย์จุด ศูนย์สามห้า กิโลเมตรนะครับเพราะหนึ่งกิโลเมตรมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรนะครับหรือจะเปลี่ยนจากหน่วยกิโลเมตรให้มาเป็นหน่วยเมตรก็ได้นะครับ หนึ่งกิโลเมตรคือ หนึ่งพัน เมตร ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลเมตรก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร นะครับ หนึ่งจุดสองห้า กิโลเมตรเปลี่ยนเป็นเมตรหนึ่งกิโลเมตรคือ หนึ่งพัน แล้วใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสองห้า ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับอยู่ที่เราจะ แปลงจากเมตรเป็นกิโลเมตรหรือจากเมตร อาจากกิโลเมตรมาเป็นเมตรนะครับแต่ดูจากเนี้ยแปลงจากกิโลเมตรมาเป็นเมตรน่าจะง่าย นะครับแต่ว่าถ้าเด็กๆถนัดที่จะแปลงจากเมตรไปเป็นกิโลเมตรก็ได้นะครับแต่ว่าจุดทศนิยมจะเยอะหน่อย ข้อที่สองนะครับวิธีทำจึงได้ว่าบรรทัดที่หนึ่งสวนสาธารณะกว้าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลเมตรยาว หนึ่งจุดสองห้า กิโลเมตร มีความยาวรอบรูปนะครับ แต่ละ ด้านนะครับ ด้านกว้างก็มีอยู่สองด้านด้านยาวก็มีอยู่สองด้านก็จะได้ว่าสองคูณ นะครับด้านกว้างกับด้านยาวบวกกันก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกกับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ บวกกันก็ได้สองพอดีสองคูณสองก็เท่ากับสี่กิโลเมตรซึ่งสี่กิโลเมตรก็คือ สี่พัน เมตรเพราะหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรสี่กิโลเมตรก็เป็น สี่พัน เมตรนี่คือความยาวรอบรูปสวนสาธารณะแห่งนี้ทั้งหมดนะครับแต่เขาบอกว่าด้านหนึ่งมีประตูด้วย ประตูที่กว้าง สามจุดห้า เมตรเพราะนั้นเราจะต้องไปลบประตูออกนะครับบรรทัดที่สามก็จะได้ว่าส่วนที่เป็นประตูซึ่งกว้าง สามจุดห้า เมตร ก็นำมาลบกันโดยบรรทัดที่สี่จะได้ว่ารั้วรอบสวนสาธารณะนี้ยาวนะครับความยาวทั้งหมด สี่พัน ลบด้วย สามจุดห้า ที่เป็นประตูออกก็จะเท่ากับ สามพันเก้าร้อย เก้าสิบหกจุดห้า เมตร ดังนั้นสวนสาธารณะนี้ยาว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดห้า เมตรนะครับข้อที่สองตอบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดห้า เมตร ข้อสามผ้าใบผืนหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่บอกอีกแล้วว่าเป็นจัตุรัสหรือเป็น ผืนผ้านะครับเราต้องมาดูจากความยาวมีความยาวรอบรูปยี่สิบสี่เมตร มีด้านหนึ่งยาว สามจุดห้า เมตรอีกด้านหนึ่งยาวเท่าไหร่ ถ้าให้มาแบบนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับให้ความยาวรอบรูปมายี่สิบสี่ด้านหนึ่งยาว สามจุดห้า อีกด้านหนึ่งยาวเท่าไหร่ นะครับด้านหนึ่งยาว สามจุดห้า แสดงว่ามี สามจุดห้า อยู่สองด้านเพราะความยาวของสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีความยาวเท่ากันเป็นคู่ในกรณีเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเขาถามหาอีกด้านเราก็ลองเอา สามจุดห้า บวกกัน สี่ครั้ง ถ้าไม่ได้ สองจุดสี่ ถ้าไม่ได้ยี่สิบสี่เมตรก็แสดงว่าไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็แสดงว่าด้านกว้างกับด้านยาวไม่เท่ากันเราก็เอา สามจุดห้า นะครับวิธีคิดเราก็เอา สามจุดห้า มาบวกกันสองครั้ง ก็จะเป็นเจ็ด เหลือเท่าไหร่จะเป็นยี่สิบสี่ครับ เอายี่สิบสี่มาลบออกเจ็ดก็จะเป็นความยาวของด้านยาวนะครับก็มาหารสองก็เป็นความยาวของแต่ละด้าน อ่าเป็นความยาวของด้านยาวแต่ละด้านนั่นเองนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลย ที่อธิบาย ที่อธิบายวิธีคิดเมื่อกี้นะครับเด็กๆอาจจะเอ๊ะ ตามไม่ทันฟังยังไม่เข้าใจนะครับวิธีทำผ้าใบผืนหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีความยาวรอบรูปยี่สิบสี่เมตร นะครับและบรรทัดที่สองโจทย์ก็กำหนดให้ว่ามีด้านหนึ่งยาว สามจุดห้า เมตร แสดงว่าด้านตรงข้ามกับด้านนี้ก็ยาว สามจุดห้า ใช่ไหมครับเพราะ สี่เหลี่ยมนี้ด้านที่อยู่ตรงกันข้ามที่ขนานกันนะครับของสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีความยาวเท่ากันเพราะนั้นเราได้แล้วตอนนี้สองด้านคือ สามจุดห้า อยู่สองด้าน จะได้ว่าด้านสองด้านนี้ขนานกันอีกคู่หนึ่งมีความยาวรวมนะครับก็คือเอายี่สิบสี่ลบด้วยด้านที่กำหนดมาให้ สามจุดห้า และอีกด้านหนึ่งที่ตรงกันข้ามนะครับที่ขนานกันก็ยาว สามจุดห้า ก็จะเป็นยี่สิบสี่ลบ สามจุดห้า สองครั้ง นะครับก็คือได้เจ็ด นะครับสองด้านนี้เป็นเจ็ดแล้วยี่สิบสี่ลบออกเจ็ดก็จะเหลือสิบเจ็ดเมตร ดังนั้นอีกด้านหนึ่งที่ยาวอ่ะอีกด้านหนึ่งยาวนะครับก็คือ ความยาวที่เหลือนะครับหลังจากหักออกไปสองด้านแล้วเหลือสิบเจ็ด ก็จะเหลืออีกสองด้านจึงจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นะครับสิบเจ็ดนี้ก็เอามาหารสองนะครับก็จะเหลือด้านละ แปดจุดห้า เมตร เพราะนั้นตอบ แปดจุดห้า เมตรนะครับเสียดายอยู่ถ้าถ้าเขียนเป็นทีละตัวแล้ววาดรูปให้เด็กๆดูเด็กๆอาจจะมองเห็นภาพมากกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วย ห่วงเวลาในการที่จะทำคลิปนะครับอาจจะเร่งรีบไปเล็กน้อยเพื่อให้เด็กๆสามารถได้ ดูได้ มีเวลา ได้มาดูนะครับเพราะว่าถ้าทำเป็นแบบเขียนอธิบายให้ดูอาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยซึ่งอาจจะไม่ทันนะครับให้เด็กๆนำไปใช้นะครับเพราะนั้นก็ดูจากตรงนี้แล้วก็หวังว่าสิ่งที่อธิบายให้ฟังนะครับเด็กๆน่าจะตามทันและก็เข้าใจอยู่นะครับอย่างที่บอกทั้งหมดยี่สิบสี่นะครับ อ่ะ ยี่สิบสี่ เอ่อเอาอย่างนี้แล้วกัน เพื่อให้เห็นภาพนะครับประกอบในข้อนี้ความยาวหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้านนี้รวมกันได้ยี่สิบสี่ นะครับเขาบอกว่าด้านนี้ สามจุดห้า ด้านหนึ่ง สามจุดห้า ด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันเพราะนั้นด้านนี้ สามจุดห้า ด้านนี้ สามจุดห้า รวมกันก็เป็นเจ็ดนะครับเพราะนั้นยี่สิบสี่ทั้งหมดนี้ยี่สิบสี่ลบออก สามจุดห้า ลบออก สามจุดห้า ก็คือลบด้านนี้ สามจุดห้า ลบด้านนี้ สามจุดห้า ซึ่ง สามจุดห้า สองด้านนี้ก็คือเจ็ดก็จะเป็นยี่สิบสี่ลบออกไปเจ็ดก็จะเหลือข้างบนกับข้างล่าง นะครับยี่สิบสี่ลบไปเจ็ดก็เหลือสิบเจ็ดเพราะนั้นด้านข้างบนกับด้านข้างล่างสองด้านนี้ซึ่งยาวเท่ากันรวมกันเป็นสิบเจ็ดจะหาว่าแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ก็ต้องเอาสิบเจ็ด สองด้านนี้นะครับ รวมกันเป็นสิบเจ็ดก็ต้องเอามาหารสอง ซึ่งสิบเจ็ดหารสองนะครับข้างบนกับข้างล่างรวมกันได้สิบเจ็ด เอามาหารสองเพราะมันยาวเท่ากันก็จะได้ข้างบน แปดจุดห้า ข้างล่าง แปดจุดห้า ตรวจสอบดูโดยการเด็กๆเอา สามจุดห้า บวก แปดจุดห้า บวก สามจุดห้า บวก แปดจุดห้า ถ้าเท่ากับยี่สิบสี่ก็แสดงว่าคำตอบนี้สมเหตุสมผลนั่นเองนะครับ อธิบายด้วยภาพเพิ่มเติม เพื่อให้เด็กๆเกิดความเข้าใจนะครับจะได้ไม่สับสนข้อที่สี่ ช่องระบายอากาศช่องหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมนัสต้องการทำเหล็กดัด ติดที่ช่องระบายอากาศนี้ดังรูป รูปตัวนี้นะครับ มนัสจะต้องใช้เหล็กเส้น เพื่อทำเหล็กดัดยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ ความยาวนะครับที่ขีดไว้ตรงนี้หนึ่งขีดนี้คือยี่สิบ สองขีดอ่าอันนี้ก็หนึ่งขีดเพราะนั้นยี่สิบ สี่สิบ ความยาวตรงนี้สิบห้านะครับเพราะนั้นสิบห้า สิบห้า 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 อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สองเป็นสามสิบ สิบห้า สามเป็นสี่สิบห้า สิบห้า สี่เป็นหกสิบด้านนี้ยาวหกสิบด้านนี้ยาวสี่สิบและแต่ละเส้นนี้ก็ยาวยี่สิบห้าอันนี้ก็ยี่สิบห้า นะครับอันนี้ก็ยี่สิบห้าอันนี้ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า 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 ยี่สิบห้ากับยี่สิบห้าก็หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยเซน ก็คือสี่เมตร นะครับด้านนี้หกสิบเซน ด้านนี้ สี่สิบเซน นะครับเขาอยากทราบว่าต้องใช้ เหล็กเส้นเพื่อทำเหล็กดัดนี้อย่างน้อยเท่าไหร่นะครับ ไอ้ที่เป็นเส้น ตรงกลางนี้นะครับก็คือความยาว ข้างบนยี่สิบข้างล่างสี่สิบอ่ะข้างล่างยี่สิบก็เป็นสี่สิบเหมือนกันอันนี้ก็สี่สิบเหมือนกันความยาวตัวนี้ก็ตามความยาวแนวนอนคือหกสิบ นะครับวิธีการเราก็อาจจะเอาสี่เหลี่ยมใหญ่นี้มาบวกกันสี่เหลี่ยมเล็กนี้มาบวกกันสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างในนี้มาบวกกัน ความยาวของเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่นี้มาบวกกันนะครับก็แล้วแต่วิธีการของเด็กๆที่จะ นำมาคิดนะครับเพราะนั้นไปแสดงเอาไปดูวิธีทำกันวิธีทำนะครับหาความยาวของเหล็กเส้นทั้งหมดโดยนำความยาว ด้านทุกด้านมารวมกันจะได้ว่าเหล็กเส้นที่ยาวสิบห้าเซนติเมตรมีทั้งหมดสิบสองเส้น เอ๊ะสิบสองเส้นใช่ไหม เราก็มานับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเพราะตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันสิบ นะครับ นี่เส้นนี้เก้าเส้นนี้สิบเส้นนี้สิบเอ็ดเส้นนี้สิบสองนะครับเพราะความยาวตัวนี้กับความยาวตัวนี้เท่ากัน นะครับเขาไม่วัดเป็นความยาวไปทีเดียวเขาเอาเส้นนี้เส้นนี้เท่ากันเพราะนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับตัวนี้ไม่ได้ขีดสองขีดไว้เป็นเก้า เป็นสิบเป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสองเพราะนั้นสิบห้าเซนติเมตรมีอยู่สิบสองเส้นก็จะมีความยาวรวมก็คือสิบสองเส้นเส้นละสิบห้าก็เป็นสิบสองคูณสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ เหล็กเส้นยาวยี่สิบเซนติเมตรมีทั้งหมดสิบเส้นเอ๊ะสิบไหมไปนับดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วใช่ไหมความยาวตัวนี้กับความยาวตัวนี้ก็เท่ากันแต่ไม่ได้ขีดขีดเดียวไว้เพราะนั้นก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีสิบเส้นเส้นละยี่สิบ มีสิบเส้นเส้นละยี่สิบก็เป็นสิบคูณยี่สิบ สิบคูณยี่สิบก็เท่ากับสองร้อยเซนติเมตร บรรทัดที่สี่ก็จะได้ว่าเหล็กเส้นยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรมีทั้งหมดแปดเส้น แปดไหมครับยี่สิบ ยี่สิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับที่เป็นขีดสามขีดที่เหลือ เพราะนั้นมีอยู่แปดเส้น ก็จะเป็นแปดคูณยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับสองร้อยเซนติเมตรเราก็เอาความยาวทั้งหมด นะครับความยาวของเหล็กเส้นที่ใช้ทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยบวกสองร้อยนะครับเป็นห้าร้อยแปดสิบเซนติเมตรดังนั้นมนัสจะต้องใช้เหล็กเส้นเพื่อทำเหล็กดัดยาวอย่างน้อยห้าร้อยแปดสิบเซนติเมตร ข้อที่สี่ตอบห้าร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากเช่นเคยนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะครับแล้วจะรีบมาเฉลยคลิปต่อไปให้นะครับสวัสดีครับ